สวัสดีครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยผมทำคลิปไว้อยู่คลิปหนึ่งแล้วก็มีคนทักท้วงผมว่าเปิดดูคลิปไม่ได้ ผมก็เลยเข้าไปเปิดดูแล้ว เปิดดูไม่ได้จริงๆนะครับมันจะเป็นขั้นตอนของความผิดพลาดในการโหลดอัปโหลดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยการเข้าไปปรับปรุงคลิปแล้วเนี่ย ผมทำกระบวนการมันไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับความสะเพร่าเผลอเลยเนี่ยมันมีอยู่เรื่อยๆนะครับก็เป็นไปได้ว่า ความผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่มาของคลิปที่มันดูไม่ได้ ผมพูดไว้ว่าใน FSM เนี่ยนะครับ ทีม liverpool เนี่ย เสียใครได้บ้างนะครับ ถ้าดูจาก FSM เนี่ยก็เริ่มจาก F ก่อนก็คือฟีร์มิโน่เนี่ยนะครับ เป็นผู้เล่นคนแรกเลยที่ liverpool ดึงมาสวมยูนิฟอร์ม liverpool ดึงเข้ามาจากฮอฟเฟนไฮม์ตอนนั้นนะครับใน ปี 2015 มาดูจากโปรไฟล์ของฟีร์มิโน่ก่อนนะครับเพราะว่าเรียงตามลำดับไล่ฟีร์มิโน่เข้ามาก่อนเกิด 2 ตุลานะครับ 1991 อายุ 28 ส่วนสูง 181 เซนติเมตรนะครับ Transfer Market เนี่ยประเมินมูลค่าไว้ที่ 81 ล้าน อันนี้คือ ข้อมูลของการประเมินของ Transfer Market เนี่ยหลังๆมาก็ จะเป็นตัวอ้างอิงนะครับใน เว็บต่างๆที่จะเอามาใช้นะครับ แล้วการประเมินนี้เนี่ยก็ประเมินเมื่อสิ้นปี 2019 นะครับ แต่ละสิ้นปีเนี่ยเขาจะประเมินทีหนึ่งก็จะไม่ประเมินอัปเดตทุกเดือนนะครับ ร่วมทีม liverpool เนี่ยสัญญาในระบุไว้ 1 กรกฎาคม 2015 นะครับ มีการขยายสัญญาไปล่าสุดเนี่ยไปสิ้นสุด 2023 ให้จำไว้นะครับ 30 มิถุนายน 2023 เนี่ยนะครับ เพราะทั้งมาเน่และซาร่าเนี่ยก็จะไปสิ้นสุดสัญญาใน 30 มิถุนายน 2023 พร้อมกันหมดเลยนะครับ ตำแหน่งที่ฟีร์มิโน่เล่นได้ ก็เป็น Central Forward เป็นหน้าเป้านะครับ ลงเล่นในตำแหน่งนี้เนี่ย 143 เกมนะครับทำไป 57 ประตู แอสซิสต์ไป 48 ลูก รวมกันแล้วเนี่ยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย มีส่วนร่วมกับการได้ประตู 105 ประตูนะครับจาก 143 เกม ก็คือทั้ง แอสซิสต์แล้วก็ยิงประตูเองนะครับเป็นผู้เล่นที่มีตัวเลขในสัดส่วนตรงนี้สวยมากเลยในตำแหน่ง Central Forward ในตำแหน่ง Second Striker ก็คือเป็น กองหน้าตัวที่2นะครับเป็นตัวสนับสนุน หรือเป็นเล่นในสไตล์ที่เคนนี่เดนกลิชเล่นกับเอลัสนั่นแหละนะครับกองหน้าตัวที่2เล่นไป34 เกมนะครับยิง 11 จ่าย 8 นะครับ แล้วก็ เล่น ในตำแหน่งริมเส้น ฝั่งซ้ายนะครับ 23 เกมยิงไป 8 ประตูนะครับ เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเล่นไป 18 เกมแอสซิสต์ไป 1 นะครับ เล่นในตำแหน่งฝั่งขวานะครับริมเส้นฝั่งขวาเล่นไป 16 เกม ยิง 1 จ่าย 2 นะครับ ถ้าดูจากสถิติตรงนี้ก็เห็นเลยว่าเล่นเป็น second striker กับเล่นเป็น central forward ก็คือหน้าเป้าเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่ค่าเฉลี่ยของผลงานเนี่ยตัวเลขดีที่สุดนะครับ ลงเล่นให้กับทีม liverpool เนี่ยนะครับ 235 เกมนะครับ ยิงไป 77 แอสซิสต์ไป 59 นะครับ มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ย 136 ประตู เล่นกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ เล่นไป 153 เกม มีส่วนในการ ได้ประตูก็คือยิงประตูไป 49 นะครับ แอสซิสต์ไป 36 รวมทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงประตูเนี่ยก็ 85 ลูกนะครับ แล้วก็ตอนเล่นในลีกบ้านเกิดนะครับ เล่นไป 38 เกมนะครับ ยิงได้ 8 ไม่มีลูกแอสซิสต์เลย นี่คือผลงาน ถ้าไล่เรียงตามซีซั่นนะครับ เพราะมาก่อนเลยก็คือในซีซั่น 2015-2016 เนี่ยใน premier league เนี่ยเล่นไป 31 เกม ยิง 10 จ่าย 8 นะครับ ใน ยูฟ่ายูโรปาคัพเนี่ย ลงไป 13 ยิง 1 จ่าย 3 นะครับ แล้วก็ในรายการอื่นๆเนี่ยลงเล่น 5 เกม ยิงไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้ 2016-2017 นะครับ premier league เล่น 35 ยิง 11 จ่าย 10 นะครับ ซีซั่นนั้น liverpool เนี่ยไม่มีรายการยุโรปในรายการอื่นๆนะครับบอลถ้วยต่างๆเนี่ยนะครับลงไป 6 ยิง 1 จ่าย 1 นะครับ ซีซั่น 2017-2018 นะครับ ลงใน premier league เนี่ย37 เกมนะครับยิง 15 จ่าย 7 นะครับเป็นซีซั่นที่ยิงประตูเยอะที่สุดเลยในซีซั่น 2017-2018 นะครับ และใน รายการ UCL เนี่ย ยิงไป 10 จ่าย 8 จาก 13 เกมนะครับ ซึ่งถ้านับ รอบเพลย์ออฟด้วยนะครับก็ลงไปอีก 2 เกมนะครับ ยิง 1 จ่าย 1 ในรายการอื่นๆลงเล่นไป 2 เกมยิง 1 จ่าย 1 เหมือนกันนะครับ และในซีซั่น 2018-2019 เนี่ยที่ประสบความสำเร็จใน ระดับทีมเนี่ยนะครับ ก็เล่นไป 34 เกมใน premier league ยิง 12 จ่าย 7 ใน UCL เนี่ย เล่น 12 ยิง 4 จ่าย 1 นะครับ ในรายการอื่นๆลง 2 เกมนะครับไม่มีส่วนได้หรือแอสซิสต์เพื่อเป็นประตูนะครับ แล้วก็ซีซั่น นี้เลยนะครับซีซั่น 2019-2020 เนี่ยลงไป 29 เกมก็คือตั้งแต่ออกตัวมาเนี่ย ไม่ได้พักเลยนะครับ ยิงไป 8 จ่าย 7 มีส่วนร่วม 15 ประตูนะครับ ใน UCL เนี่ยลงไป 8 ยิง 1 จ่าย 4 นะครับ ผลงาน drop ลงไปนะครับ ในรายการอื่นๆเนี่ย ลง 6 ยิง 2 จ่าย 1 ก็คือใน รายการซุปเปอร์คัพในสโมสรโลกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นี่คือในส่วนของ F นะครับก็คือฟีร์มีโน่ คนที่อยู่สโมสร liverpool เนี่ยถัดมาก็จะเป็น มาเน่นะครับ แต่ทีนี้มาดูก่อนว่าโดยหน้าที่โดยฟังก์ชันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะแยกมาทีละคน ก็ตัว มาเน่เนี่ยนะครับ มาเน่เนี่ยเกิด 10 เมษายน 1992 นะครับ ซึ่ง ถ้านับอายุแล้วเนี่ยก็อายุน้อยกว่าเจ้าบ๊อบบี้เนี่ย1ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละ สูงเมตร74นะครับ ถ้าเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยสูง 181 นะครับ Transfermarkt เนี่ยตีมูลค่าไว้ที่ 135 ล้านสิ้นปี 2019 นะ ลงเล่นให้สโมสรต่างๆเนี่ยหลายสโมสรนะครับ สัญญาเนี่ยก็ขยายไปสิ้นสุดสัญญาพร้อมกับฟีร์มีโน่เลยนะครับ ก็คือ 2023 นะครับ สิ้นสุด 30 มิถุนายน 2023 ก็เข้ามา 1 กรกฎาคม 2016 ครับ เล่น ริมเส้นฝั่งซ้าย หน้าเป้านะครับ แล้วก็ ริมเส้นฝั่งขวานะครับ จากผลงานเนี่ยริมเส้น ฝั่งซ้ายเยอะที่สุดเลยนะครับ ลงเล่นไป 109 เกม ยิงไป 50 แอสซิสต์ไป 23 นะครับ แล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยลงเล่นไป 41 ยิง 20 จ่าย 9 นะครับ เล่นหน้าเป้าลงไป 10 เกมนะครับ ยิง 7 จ่าย 2 ถ้าดูผลงานเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีค่าเฉลี่ย ในการมีส่วนร่วมของประตูสูงมากนะครับ ในตำแหน่ง ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ลงเล่นไป 109 เกมเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยทั้งยิงทั้งแอสซิสต์เนี่ย73 ลูกนะครับ ริมเส้นฝั่งขวาเนี่ย ลงเล่นไป 41 เกมเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ย29 ลูก เล่นหน้าเป้านะครับ เป็นหน้าเป้าเนี่ยเล่น 10 เกมเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตู 9 นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ผลงานกับ liverpool เนี่ย ลงเล่นให้ liverpool ไปแล้วนะครับ 161 เกมนะครับ ยิง 77 จ่ายไป 34 นะครับ มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ย สูงมากๆนะครับ อยู่ที่ 111 ลูกนะครับ ถัดมา ในจำนวนเกมที่เยอะไล่เลี่ยกันนะก็คือ อาเบไลซิกนะครับ ลงเล่นเกือบ 90 เกม เล่นไป 87 เกมนะครับ ยิง 45 จ่าย 32 มีส่วนร่วมกับประตู 77 ลูกนะครับ แล้วก็เล่นเนี่ยให้กับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไป 75 เกมนะครับ ก็มีส่วนร่วมกับประตูไปยิงไป 25 จ่าย 14 ก็ถ้าคิดรวมเลยก็ 39 ลูก แล้วก็เล่นเฮเมสนะครับ ตอนที่เข้ามาในยุโรปใหม่ๆ ก็ลงเล่นไป 21 เกมนะก็ก่อนจะเล่นฟุตซอลบวกเนี่ยจะมาซื้อไปนะครับ ก็ ลงไป 21 ยิง 1 จ่าย 1 นะครับ จากฟอร์มที่อยู่กับ liverpool เนี่ยนะครับใน ซีซั่น 2016-2017 นะครับ ใน premier league เนี่ยลงไป 27 เกม ยิง 13 จ่าย 6 นะครับ ในรายการอื่นๆเนี่ยก็ ลงไป 2 เกมนะครับ แล้วก็แอสซิสต์2ส่วนในรายการยุโรปไม่ได้ร่วมนะครับ ซีซั่น 2017-2018 ในช่วงที่ FSM เนี่ยฟอร์มโดดเด่นมากนะครับ พรีเมียร์ลีกลงไป 29 เกม ยิง 10 จ่าย 7 ใน UCL เนี่ยลงไป 11 เกม ยิง 10 จ่าย 1 นะครับ ในรายการอื่นๆลงไป 4 นะครับ แอสซิสต์ไป 1 ยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็ซีซั่น 2018-2019 เนี่ยพรีเมียร์ลีกลงไปถึง 36 เกมนะครับ ยิง 22 จ่าย 2 นะครับ ใน UCL ลง 13 ยิง 4 จ่าย 3 นะครับ รายการอื่นๆลง 1 เกม แต่ ไม่มีส่วนได้ ในส่วนของการยิงประตูหรือแอสซิสต์เลยนะครับ ซีซั่นล่าสุดนะครับ ก็ในพรีเมียร์ลีกลงไป 26 เกมนะครับ เจ้าบ๊อบบี้นี่ลงไปครบเลย 29 เกม แต่เจ้า ซาดิโอมาเน่เนี่ยนะครับณเดชน์เราเนี่ยลงไป 26 ยิง 14 จ่าย 9 ใน UCL เนี่ย ลง 8 ยิง 2 จ่าย 2 รายการอื่นๆนะครับ ลง 4 ยิง 2 จ่าย 1 ดูจากผลงานเนี่ยจะเห็นว่า บทบาทหน้าที่ที่มันแตกต่างกันนะครับ แต่ผลงานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผลงานที่ดูดีมากๆก็ในซีซั่น 2018-2019 นี่แหละที่ก้าวขึ้นมาคว้าดาวซัลโวร่วมนะครับ ถัดมาคนล่าสุดเลยคนสุดท้ายนะครับ เราต้องรู้ข้อมูลก่อนเพื่อที่จะไปเปรียบเทียบว่าถ้าจะเสียใครไปใน FSM เนี่ยเสียใครไปดีนะครับ มูลค่าโดยประเมิน Transfer Market เนี่ยมาเน่กับซาร่าเท่ากันเลย 113.5 ล้านเท่ากันนะครับ เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยที่ 81 ล้าน ส่วนหนึ่งก็คืออายุมากกว่านะครับ แล้วก็ มีส่วนได้ส่วนเสียกับประตูเนี่ย ถ้าเทียบการยิงประตูแล้วเนี่ยก็ยังสู้ 2 คนที่ว่าไม่ได้ มาดูซาร่านะครับ ซาร่าเนี่ยใส่เบอร์ 11 เกิด 15 มิถุนา 1992 นะครับ จะคิดเป็นพศก็ 35 แหละนะครับ อายุ 27 ตอนนี้สูง 175 ก็ไล่เลี่ยกับมาเน่นะครับ สูงกว่ากันเซนหนึ่งนะครับ Transfer Market เนี่ยก็ตีมูลค่าเท่ากับมาเน่เลย ตอนสิ้นปี 2019 นะครับ สัญญาอยู่กับ liverpool ก็ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2017 นะครับ ยาวไปถึง 30 มิถุนายน 2023 ในช่วงที่ขยายสัญญาเนี่ยทั้ง 3 คนเนี่ยก็ขยายสัญญาไปพร้อมๆกันเลยนะครับพอจบซีซั่นที่ซาร่าโชว์ผลงานระเบิดเถิดเทิงนั่นแหละนะครับก็มีการจับขยายสัญญาไปหมดเลยทั้ง 3 ตัวนะครับ เล่นในตำแหน่งหน้าเป้า เป็น ศูนย์หน้าตัวที่2นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวานะครับ แต่ตำแหน่งที่เล่นเยอะสุดก็คือมิดฟิลด์ฝั่งขวาลงเล่นไป114 เกมนะครับยิงไป69แอสซิสต์ไป30นะครับมีส่วนร่วมใน128 ประตู ในศูนย์หน้า ตัวกลางตัวเป้านะครับลงเล่นไป24 เกมนะครับยิงไป22จ่าย8ก็ถือว่าตัวเลข ดีมากๆนะครับ ถ้าคิดมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ย มากกว่าจำนวนเกมที่ลงเล่นซะอีกนั้นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับ แล้วก็ ศูนย์หน้าตัวที่2เนี่ยลงเล่นไป3เกมนะครับ แอสซิสต์ไป1ยิงประตูไม่ได้นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยนะครับ ลงไป1เกมนะครับแอสซิสต์ไปได้1ถ้าดูจากผลงานเนี่ยเล่นแข่งกับ liverpool เนี่ยเยอะสุดเลยนะครับ144เกมนะครับ ยิงไป91แอสซิสต์ไป37นะครับ คิดรวมเป็นเสร็จแล้วเนี่ย ก็128ประตู ในการมีส่วนร่วมทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะครับยูโรมาเนี่ยลงไป83เกมนะครับ ยิง34จ่าย22ก็มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ย56ประตูนะครับ อยู่กับบาเซิลนะครับ เล่นไป79เกมนะครับยิงไป20จ่าย17นะครับมีส่วนร่วมกับประตู37ลูก แล้วก็ทีมที่อยู่ในลีกบ้านเกิดนะเอลโมคาลูนเนี่ยนะครับลงไป44เกมนะครับ ยิง12จ่าย6ก็มีส่วนร่วมกับ18ประตูแล้วก็ช่วงที่ยืมไปฟิออเรนติน่าเนี่ยนะครับลง26ยิง9จ่าย4นะครับอยู่กับเชลซีเนี่ยยิง2จ่าย4ผลงานที่ดูขี้เหร่มากๆเลยก็ตอนอยู่เชลซีนะครับที่ฟอร์มไม่ดีมากๆนะครับถ้ามาดูผลงานกับ liverpool เนี่ย ในซีซั่นแรกที่ย้ายมาเนี่ย ไทยสวยเนี่ยมันเข้ามา ทำให้รูปดวงเนี่ย มีกำลังของธาตุที่แข็งแรงมากนะครับผลงานก็เลยโดดเด่นนะครับ ในซีซั่น 2017-2018 เนี่ยใน premier league เนี่ยลงไป36เกมซัดไป32ประตูแอสซิสต์ไป11นะครับ คิดค่าเฉลี่ยเนี่ยจำนวนประตูที่มีส่วนร่วมเนี่ยมากกว่าจำนวนเกมนะครับใน UCL เนี่ย ลงเล่นไปทั้งหมด13เกมก็คือรวมทั้งรอบเพลย์ออฟด้วย2เกมนะครับก็ยิง10จ่าย5ในรอบปกติแล้วก็ไปแอสซิสต์ใน รอบเพลย์ออฟ1ลูกนะครับ ในรายการอื่นๆก็ ลง1เกมแล้วก็แอสซิสต์ได้ ถ้าซีซั่นถัดมาเนี่ย2018-2019เนี่ยนะครับ ลงไป 38 เกม ยิงไป 22 จ่าย 10 ใน UCL เนี่ยลงไป 12 ยิง 5 จ่าย 2 นะครับ รายการอื่นๆไม่มีเลยนะครับ ซีซั่น 2019-2020 เนี่ย ลงไป 26 ยิง 16 จ่าย 6 นะครับ ก็คือซีซั่นนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ลุ้นดาวซัลโว ใน premier league แล้วก็ ใน UCL เนี่ยลง 8 ยิง 4 จ่าย 2 นะครับ ในรายการอื่นๆ ลง 6 แอสซิสต์ 1 ดูจากสถิติทั้ง 3 ตัวนี้ก็ถือว่าฟอร์มแบบนี้สถิติแบบนี้เนี่ย เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ทั้ง 3 คนเลยนะครับ ซาร่าเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องการจบสกอร์นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เล่นบทบาทก็คือเป็นตัวค้ำสูง ถ้าดูการแบ่งหน้าที่เนี่ยเห็นชัดเจนว่าซาร่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ถูกทิ้งไว้ข้างหน้าอยู่ตัวคนเดียวนะครับแล้วจะคอยส่าย ให้เพื่อนเนี่ยวางบอลยาวไปให้นะครับเกมโต้กลับเร็วเนี่ยซาร่าเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายที่บอลเนี่ยจะทิ้งไปให้ซาร่าก่อนแล้วก็ซาร่าจะพาบอลไป ซาร่าจะมีคุณสมบัติ ในการที่สามารถหันหลังให้คู่ต่อสู้ได้ดีนะครับทั้งที่เล่นริมเส้น แล้วก็เก็บบอลที่ทิ้งยาวๆไปให้ได้ แล้วก็พาบอลดึงคู่ต่อสู้เข้ามาหาได้นะครับ ยิ่งในช่วงที่ ไทยสวยเข้ามาหนุนดวงดีๆเนี่ยนะครับฟอร์มโดดเด่นมากตอนนั้นนะครับ ยิงระเบิดเถิดเทิงเลยตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยนะครับยิงไป 44 ลูกในซีซั่นเดียวซีซั่นแรกที่มาสวมยูนิฟอร์ม liverpool นะครับ บทบาทหน้าที่เนี่ย เป็นตัวที่ดึงให้คู่ต่อสู้เนี่ยพะวงแล้วก็เป็น outside forward เมื่อซาร่าได้บอลเนี่ยมันจะดึงเซนเตอร์1ตัวเนี่ยนะครับให้เคลื่อนที่ออกจากจุดที่ดีที่สุดของตัวเอง คำว่าเคลื่อนที่ออกจากจุดที่ดีที่สุด ก็คือ ตำแหน่งของเซนเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะที่มันกักกักกันนะครับก็คือ คอย cover กันได้ แต่ซาร่าเนี่ยจะไปเล่นอยู่ริมเส้นนะครับโดยเฉพาะริมเส้นฝั่งขวาและทีนี้เนี่ย คู่ต่อสู้เนี่ยจะทิ้งแบ็คขวาตัวเดียวเนี่ยไปคุมซาร่ามันก็คุมไม่อยู่ต้องใช้ตัวที่2เข้าไปช่วยนะครับตัวที่2ก็คือเซนเตอร์ส่วนใหญ่บางทีก็ต้องดึงมิดฟิลด์ลงไป แต่มันก็ทำให้กลไกอื่นๆเนี่ยมันรวนไปหมดนะครับบทบาทของซาร่าจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วซาร่ามีทักษะในการครองบอลเก็บบอลที่ดีด้วย อาจจะดูน่ารำคาญนะครับอย่างที่อดีตนักเตะ มีการวิพากษ์วิจารณ์ไว้แต่ว่าถ้าดูจากผลงานดูค่าสถิติแล้วเนี่ย ซาร่าเป็นตัวที่ไม่ควรขายมากๆคนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ซาร่าไม่ต้องการที่อยู่จริงๆและต้องการจะไปจริงๆและมีเม็ดเงินที่มันมากพอนะครับในระดับที่พูดถึงกัน180ถึง200ล้านยูโรเนี่ย นะครับก็โอเคนะ ถามว่า จะหาคนใหม่เข้ามาถ้ามันจำเป็นมันก็ต้องทำนะแต่ว่าถ้าถามว่าเสียไปได้ไหม ไม่อะซาร่ามีประโยชน์มากนะครับซาร่าทำให้คนอื่นเล่นง่ายนะครับ ถัดมานะครับ ตัว เจ้าณเดชน์นะครับซึ่งณเดชน์เนี่ย มีลักษณะพิเศษเล่นคล้ายๆคูตี้อย่างที่ผมว่าก็คือ เล่นค่อนข้างต่ำสักนิดหนึ่งก็คือมีอิสระมากขึ้นไม่ต้องไปค้ำอยู่ข้างหน้านะครับลงมาช่วยรับบอลลงมาเชื่อมกับแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็สามารถมีอิสระในการไปกับบอลหรือจะเล่นยังไงก็ได้จะเคลื่อนที่แบบไหนก็ได้นะครับ โดยตัวอื่นเนี่ย คอย support ฝากบอลให้นะครับ แล้วก็พาบอลทะลุทะลวงจากแนวลึกขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็ในจังหวะที่เพื่อน ได้บอลในพื้นที่อื่นเนี่ยเจ้าตัวจะวิ่งเคลื่อนที่ จากพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเข้าไปในโซนที่ถูกกำหนดไว้ แล้วก็เข้าไปจู่โจมเวลาเล่นเกมรับก็จะลงมาช่วยเกมรับลงมาช่วยกดดันในแดนกลางแล้วก็ลงมาช่วยเกมริมเส้นทางฝั่งซ้ายมากๆนะครับ แล้วเวลาเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยจะเป็นตัวที่สอดไปโหม่งบอลที่เสาแรกนะครับเจ้าบ๊อบบี้เนี่ย จะเป็นตัวที่ เล่นลูกโหม่งตรงกลาง ส่วนฟานไดเนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่โถมมาจาก แนวลึกเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็โถมเข้ามาโหม่งนะครับไอ้ประเภทที่ไปยืนค้ำโหม่งเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวที่ วิ่งสอดเข้าไปที่เสาแรกก็จะมักจะเป็นมาเน่นะครับแล้วเวลาเล่นไปป้องกันลูกตั้งเตะมาเน่ก็จะไปเป็นตัวป้องกันลูกตั้งเตะเสาแรก ในตำแหน่งใกล้ๆกับฟีร์มีโน่นะครับบทบาทหน้าที่เนี่ยที่ถูกวางฟังก์ชันไว้ความเข้าใจเกม แล้วก็การมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยสูงมากๆดูค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าเทียบมันจะเทียบ ซาร่าไม่ได้เพราะนาทีนี้เนี่ยถ้าดูผลงานซาร่าเนี่ยซาร่าดีกว่าทั้ง ตอเรสทั้งซัวเรสนะครับ สถิติมันไม่เคยโกหกใครนะครับ เพราะฉะนั้น มาเน่ก็ขายไม่ได้นะครับมาดูเจ้าบ๊อบบี้นะครับ ถ้าดูจากผลงานในการจบสกอร์อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ถ้าดู การมีสัดส่วนมี balance เนี่ยทั้งมีส่วนร่วมทั้งเกมรับเกมรุกดีมากนะครับเป็นตัวที่ทำให้แดนกลางเนี่ยได้เปรียบคู่ต่อสู้ เป็นตัวที่สามารถเคลื่อนที่ลงมาช่วยในแดนกลางได้ดีและในเกมรับเนี่ยก็สามารถลงไปช่วยเล่นลูกตั้งเตะได้ไปช่วยป้องกันลูกตั้งเตะนะครับ แล้วเป็นตัวที่โขกทำประตูได้เยอะนะครับจากนักเตะที่สูงแค่181เซนติเมตร ดูอย่างตัวเลขที่เห็นเลยเนี่ยนะครับ ก็ ลงเล่นไป 235 เกมเนี่ยยิงไป 77 จ่าย 59 แล้วดูตัวเลขเห็นไหมว่าถ้าเอา 77 มาจ่ายมาลบ 59 เนี่ย ส่วนต่างของการยิงได้กับการแอสซิสต์เนี่ยต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับต่างกัน 10 กว่าลูกเท่านั้นเอง ในแต่ละซีซั่นเนี่ยตัวเลขมันก็จะดูแบบ balance ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยตอนอยู่ฮอฟเฟนไฮก็ยิง 49 จ่าย 36 ก็ต่างกันไม่เยอะนะครับ เป็นนักเตะที่ มีข้อด้อยเรื่องเดียวก็คือเรื่องความเร็ว นอกนั้นเนี่ยความมีประโยชน์เนี่ยก็มากมายมหาศาล ใน บทบาทของตัวที่คอยเล่น คอยป่วนนะครับคอยเคลื่อนที่คอย pressing คอยอ่านจังหวะมาฉกนะครับคอยรับบอลในจังหวะที่เพื่อนกดดันแล้วอะไรแล้วเนี่ยตัวเองจะคอยไปดักทางไปเก็บบอลเสร็จจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเข้าโหมดรุกนะครับเป็นตัวที่สร้างจังหวะในเกมรุก เชื่อมต่อกับเพื่อนเนี่ยได้ดีนะครับ โดยส่วนตัวตัวเองเนี่ยเป็นตัวที่เห็นแก่ตัวน้อยที่สุดในบรรดา3แดนหน้า ในแง่ของความทุ่มเทความเข้าใจเกมเนี่ย หานักเตะที่เล่นคล้ายๆฟีร์มิโน่ยากมากนะครับ หานักเตะที่เล่นได้แบบ มาเน่ก็ยากมากนะครับ หานักเตะ เป็นตัว outside forward ที่เล่นได้แบบซาร่าแล้วก็มีสถิติยิงประตูได้ขนาดนี้เนี่ย มันก็หาไม่มีอ่ะทั้ง3ตัวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในตำแหน่งของตัวเอง ถ้าถามว่าเสียใครได้ไหม ถ้ามันจำเป็นมันก็เสียได้ทั้ง3ตัวแหละแต่ว่า มันต้องได้ตัวแทนที่มีคุณภาพเพียงพอแล้วต้องใช้เวลา ยาวนานพอสมควรเลยกว่าจะเซตให้เข้ากับระบบได้ ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ทั้ง3ตัวเนี่ยอยู่จน retire จาก สโมสร liverpool ไปเลยนะครับเพราะ ทั้ง3คนเนี่ยจะไปสิ้นสัญญาวันเดียวกันก็คือ30 มิถุนายน 2023 นะครับเพราะในช่วงที่ต่อสัญญาขยายสัญญาไปเนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ย ขยายสัญญาไปในระยะเวลาไล่เลี่ยกันซาร่าเนี่ยขยายก่อนนะครับจบซีซั่นปั๊บทางสโมสรเนี่ย ขยับเข้ามาหาเลยก็มาพูดคุยกันแล้วก็ up สัญญาให้ตอนนั้นรับแสนกว่าปอนด์นะครับก็เป็นรับ maximum ก็คือรับค่าเหนื่อยสูงสุด นั่นก็แสดงว่า เยอร์เกนคล็อปเนี่ยเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของซาร่าอย่างมากมายนะครับเราดูบอลอยู่หน้าจอเนี่ยเรารู้ไม่เท่าเขาหรอก เพราะฉะนั้นการที่ออกความเห็นแบบนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันไม่โอเคนะครับ เราไม่รู้จริงเราไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะวันนี้นะครับ ถ้ามี พวก ศึกษาโหราศาสตร์ในด้านอื่นๆซึ่งผมไม่มีความรู้นะครับ ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เขาเพราะว่า เราไม่ได้รู้เหมือนเขานะครับเราจะเอาอะไรไปวิพากษ์วิจารณ์เขา อย่างมากก็พอผลลัพธ์มันออกแล้วนี่ก็เข้ามาดูว่าเขาดูแม่นไม่แม่นนะครับหรือเขามีความรู้จริงไม่จริงค่อยมาว่ากันตรงนั้นนะครับ ไอเนี้ยเหมือนกันนะครับใน อาชีพที่ต้องอาศัยความรู้ ในเชิงฟุตบอลเนี่ยเราคงจะสู้เจอร์เกนคล็อปไม่ได้แล้วก็สตาฟโค้ชที่ช่วยงานเจอร์เกนคล็อปเนี่ย มีความรู้ลึกซึ้งกว่าเราแน่ๆนะครับ จบซีซั่นแรกซาร่าก็ถูกขยายสัญญาแล้วนะครับถัดมาอีกไม่กี่เดือนเนี่ยทั้งฟีร์มิโน่ก้องมาเน่ก็ถูก up สัญญาขึ้นมา อยู่ใน rate ที่ ห่างจากซาร่าไม่มากนะครับ นั่นแสดงว่าทีมงานเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของนักเตะทั้ง3คน ถ้าให้สรุปก็คือ เสียไม่ได้ทั้ง3คนนั่นแหละแต่ถ้าจำเป็นเนี่ยมันต้องได้เม็ดเงินที่มากพอแล้วก็ต้องทำใจกับการเซตระบบใหม่อีกสักระยะหนึ่งครับ สวัสดีครับ